อ่ะ ทำไมมันดึงไม่ออกอ่ะ ชาร์จเสร็จแล้วเนี่ย
ครับพี่อ่านทำอะไรอยู่ครับ
หมอพี่ชาร์จเสร็จแล้วอ่ะพี่เอาหัวชาร์จออกอ่ะดึงไม่ออกอ่ะ
อ๋อมันมีเทคนิคง่ายนิดเดียวครับพี่อ่านเดี๋ยว ตามมอสมาดูเลยครับผม
โอเค
อ่า
Lexus Auto City.
สวัสดีครับวันนี้มาพบกับมอสอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มอสจะมาสาธิตนะครับวิธีการชาร์จนะครับแล้วก็วิธีการถอดหัวชาร์จออกจากตัวรถนะครับสำหรับรถ Plug in Hybrid เองหรือว่ารถที่เป็นรถไฟฟ้าล้วนของ Lexus เองนะครับวิธีการจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับผม อ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวของ wall box นะครับ เราก็ก่อนอื่นเลยเราเอา wall box ออกจากอันนี้ก่อนนะครับ ตัวของหัวชาร์จเนี่ยมันจะอยู่นะครับถ้าเป็นรถของ Plug in Hybrid ก็คือรุ่น เอ็น เอ็กซ์ รุ่น อาร์ เอ็กซ์ นะครับหัวชาร์จเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวานะครับก็คือฝั่งด้านคนขับนั่นเอง นะครับเราก็เปิดตัวนี้นะครับถ้าเราปลดล็อกรถแล้ว เราสามารถกดอ่ากดลงไปเลยนะครับ อ่ามันจะมีหัวชาร์จมาอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ถอดตรงนี้ออกมานะครับ เราก็เสียบลงไปเลย นะครับ เมื่อเสียบลงไปแล้วนะครับตัวของบาง wall box เนี่ยจะต้องใช้การ์ดนะครับอันนี้เราก็ไปแตะที่ wall box ก่อน ปึ๊บ อ่าพอแตะปุ๊บเนี่ยครับไฟสัญลักษณ์สีเขียวจะขึ้นมาอันนี้คืออยู่ระหว่างการชาร์จนะครับ อ่าสมมุติว่าเราชาร์จเสร็จแล้วนะครับวิธีการที่เราจะปลด สายชาร์จเนี่ยตอนนี้มันปลดออกมาไม่ได้เพราะมันยึดติดกับตัวรถเลย เรากดปลดล็อกรถผ่านรีโมทนะครับตรงนี้ อ่า พอกดปลดล็อกปุ๊บเนี่ยมันจะมีไฟสีขาวนะครับขึ้นมาอยู่ตรงนี้ อ่าขึ้นมาอยู่ตรงหัวชาร์จนะครับ เราก็สามารถถอด ถอดสายชาร์จออกจากตัวตัวรถเราได้เลย อ่าแล้วก็เอาไปเก็บที่เดิมนะครับ อ่า แล้วเราก็ปิดตัวหัวชาร์จนี้นะครับ อ่าก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับวิธีการเสียบสายชาร์จนะครับ แล้วก็วิธีการถอดสายชาร์จออกจากตัวรถนะครับวิธีนี้สามารถใช้กับตัวของ Plug-in Hybrid แล้วก็รถไฟฟ้าล้วนของ Lexus ได้เลย นะครับก็คือรุ่น เอ็น เอ็กซ์ รุ่น อาร์ เอ็กซ์ อาร์ ซี เป็นแบบนี้หมดเลยครับผม อ่าแล้วคลิปหน้ามอสจะมาสาธิตเรื่องอะไรต่อไปนะครับเดี๋ยวติดตามชมกันตอนต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ
Lexus Auto City.